โอเคครับวันนี้เราก็มาเล่นเกม ROV กันนะครับและวันนี้ผมก็ต้องมาอยู่ชั้นกลางเพราะเสียงดังเกินโอเคแบบเดียวแบบทีมก็แบบทีม เฮ้ย สองสามคนเลย มาเริ่มการจับคู่ เร็วจัง สัตว์นี้กูอยู่ทีมนี้ โอเค เราจะเริ่มกันเลย โอเคมีตัวอะไรให้เล่นบ้าง หัวคุไว หัวคุไวกูต้องเล่นบอลไฮเหี้ย กูขอร้องกูต้องบอลไฮ หัวขวด โดนเลย ใช้เทมเหี้ยอะไรแบบเนี้ย เซตไอเทม 15 0 19นั่นง่ายยังไม่ทันได้เซตเลย กูแพ้แน่กูแพ้แน่นะโมตัสสะ จะบ้าตาย โอเคเริ่มกันมา มาต่อกัน เริ่มกันเลย โอเคผมต้องซื้อเดี๋ยวของเยอะๆแหละไอ้ติด เน็ตไปแล้ว มา ต้องตายเนี่ยเรา ตายเลยกู ทอง เน็ตนี่โคตรกระตุกเลย โอเคต้องเล็กข้างล่างแหละ โอ้ย โอเคต่อ ตายมา2 ครั้งเนี่ย ตกมาเลย ชิบหายอยู่ไหนอยู่ไหน เรียนล่างชิบหายเรียนล่าง จะค้างกระตุกจะกระตุกก็ค้าง โอ้โคตรชอบเลยเดี๋ยวรีบไปก่อน เลนล่างจะตายหา เดี๋ยวไปเลนล่างไปเลนล่าง เร็วๆเลนล่างโอ้ย เน็ตเน็ตเน็ตโอ้เน็ตเน็ต เข้าไปยืนรอในป้อมเลย เน็ตกระตุกโคตร เน็ตกับไม้ หวานเน็ตยังไม่มา เน็ตเน็ตเน็ต ไปแล้วเน็ต เน็ตเน็ตกลับมาด่วน เน็ตแหมอีก ไปแล้วเน็ตครับท่าน ก็เสียแล้วทำไมมันยังไม่ กูโดนแน่ กูโดนแน่ มาเร็วโห วัน กำลังทำการเชื่อมต่อ เดี๋ยวเราจะขอสต็อปไว้ตั้งแต่ตรงนี้ มายัง โอ้ หนักกว่าครั้งก่อนเลย รอให้เสร็จก่อน อย่าบอกนะไอ้เหี้ย เฮ้ยกลับมาสักทีเถอะ โอเคตัวนี้เนี่ยกระตุกโคตรรุนแรง เฮ้ยชิบหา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 ยสัตว์ เน็ตกลับมาแน่ตัว กูแล้ว เฮ้ยสัตว์วาย เน็ตกลับมาแล้วไอ้สัตว์ว่าไอ้เหี้ยใครทำอะไร เน็ตกลับมาโหดครับท่านเน็ตกลับมาโหดไอ้สัตว์ตัวร้องทำเหี้ย แพ้ไปแล้วไอ้เหี้ย จิ้ม ดีจิ้ม ไอ้สัตว์ ดีจิ้ม เอเดมกว่าเน็ตจะกลับมาไปหาคนละที ยืนยัน เน็ตลืมไปแล้วครับทุกท่าน เดี๋ยวกูไปกับวอลไฮดีกว่า อ้าย ไหนสัตว์ ตายแน่กูไปสัตว์ตายแน่ มีการยิง เร็วเพนด่วน ตตีตืดตตีตืดตตีตืด ตตีตืดตีตืด โอเคหิว พอ เลดี้วีล่าแม่งนั่นอยู่ เยอะ เยอะ โอ้ยตีกู4 ปีเลยนะไอ้สัส โอ้ย ต่อเกิด คำเดียวคือต่อ โต๊ะ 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 อย่างนี้ของถูกลงนะ ถึงแล้วซื้อล่วงหน้าก่อนนี้ อ้าว โดนเลย บายเลยคือสารนี้กูเท2019เฮ้อ เก่ง ไอ้เหี้ย มันก็ไปตกแม่งดิ เหี้ย พอเน็ตไปอะไรเนี่ย เน็ตกระตุกครับวันนี้ผมว่าผมตายก่อนนะทีนี้ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ เน็ตยังไม่คืนสภาพ ใช้อย่างนี้แม่งดีเหี้ยหัวร้อน กูพูดปุ๊บไม่เป็นปั๊บเลยสัตว์เครื่อง ทุบดีทั้งใจ โอ้ เฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยแล้วพี่ตีได้วะไอ้สัตว์ไอ้สัตว์นี่น่ารักได้เหี้ย ตัวเจ้า ไอ้เหี้ย ไสัตว์นะ เอาป่าแม่งเหี้ย เหี้ย อย่าไปเอาเยอะสิ กูได้วาย กูไม่ยุ่งกับมึงอะสัตว์หากูพูดจริงกูจะไม่ยุ่ง รีบเดินไปรีบเดินนี่ รีบเดิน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  โอ้ย พวกมึงอย่าทำเหี้ยอะไรตามอำเภอช้า ไอ้เหี้ย วัวใจสั่นวัวใจเหี้ย ยิงก่อนไอ้สัตว์ ดาวรถแน่ฮี ฮี ฮีอา โอเคแบตโคตรน้อยเลยตอนนี้รีบรีบรีบเครื่องกูแหลก อาลีมีอะไร คิดว่า ชิบหาย ตีตีตี มันก็เยอะ ในครั้งกูว่าไม่เหมาะแต่การตีป้อมไอ้สัส โอ้ยล่ามึงเนี่ย มึงไม่ให้กูตบสักทีดิ โอ้ย ทุยพ่อ กูเป็นเหมือนพี่โตดีเฮีย อยู่เด้อมึงอย่ายิงนะไอ้สัส กูว่า เน็ตค้างอีกแล้วสินะ เพิ่งมาตอนนี้กูอยากจะค้าง กูพังเลยเนี่ย หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนจบ ใครเขาเป็นกันได้ ตบแม่งดิเฮีย กูอยากจะตบ มึงเจอ กูแน่เฮีย จิ้ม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  อ๋อ แอก มา อย่ามาต้องอุ้ยเจ้าหัว เลย เงี้ยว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  ตุ เอาป้อมกลางต่อ วิ่งให้เร็ว งานกู โตโร่เหี้ยไม่เอา แหม รีบเข้าไปตีป้อมเร็ว เหี้ยอะไร รอกูเหี้ยดูไปช่วย กูช่วยแล้วคอย กดผิด ตายแน่เหี้ย แฮก อะไรสัตว์ไม่ล่ามยังไง หัว กูจะตายเพราะสิ่งนี้ล่ะ โอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่ากดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยบ๊ายบายกูค้างไอ้สัตว์พอไอ้เหี้ย